สวัสดีค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ย่านางนะคะ ลูกโดดเยอะๆ ใส่ข้าวเบือ เมนูแซ่บๆนะคะ แกงหน่อไม้ใส่ย่านาง หน้านี้ก็เป็นหน้าหน่อไม้เนาะหน้าฝนหน่อไม้ออกเยอะ เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเราเนาะ ตำข้าวเบือใส่ เดี๋ยวจะไปเก็บ ชมนะคะมาใส่ หอมๆใส่ใบ แมงรักนะคะ หรือแมงอีตุ หรือใบอีตุ ถ้ามีผักขะแยงใส่ด้วยโหสุดยอดเลยนะคะทุกคน